สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาขุดสีรูปภาพกันนะครับ ขุดสีในที่นี้หมายถึงอะไรนะครับ มาดูกันก่อน มาดูรูปผมก่อนก็คือไปวัดจ้า แล้วก็ถ่ายรูปครับ ไปตอนกี่โมง ไปตอนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจ้า แสงอยู่ตรงไหนครับ แสงอยู่ด้านบนนะครับ แล้วส่องลงมาตรงนี้นะครับ โอ้โห อยู่ข้างหลังตรงนี้เลย แล้วผมอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ พอถ่ายออกมาปุ๊บ ข้างหลังเป็นแสง โอ้โห หน้ามืดจ้า ดูหน้าแม่ หน้าน้องผมอย่างมืดนะครับ เราจะมาลองขุดดูว่ามันจะขุดได้ประมาณไหนนะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น snapseed กันแล้วกันนะครับ นี่ผมเปิด snapseed อยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ อ่า ลองเปิดเล่นตามผมได้เลยนะครับ ผมเปิด snapseed แล้วก็เลือกรูปนี้มา เปิดยังไงอะ snapseed ก็เปิดด้านบนนี่ บนนี้ ปุ๊บ อ่า แล้วก็เปิดจากอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ แอบ แค่นั้นเองนะครับ เปิดรูปมาทีนี้ เรามาที่เครื่องมือนะครับ ผมเนี่ยก็จะปรับโดยรวมก่อนนะครับ ปรับโดยรวมก่อน ก็ค่อยๆเนี่ย แตะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงลงแบบนี้นะครับ ค่อยๆปรับ ลองดึงสีดูนะครับ ดึงเฉดมานะครับ ดึงหน่อยนะครับ เริ่มจากความสว่าง คอนทราสต์นะครับ แต่ขอลองดึงดูก่อน ทีละนิดทีละน้อยครับ มันต้องค่อยๆปรับนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยค่อยๆปรับความอิ่ม ความอิ่ม บรรยากาศ อ่า ให้ตัวพระนะครับ องค์พระท่านสีทองทองหน่อย ไฮไลท์ อ่ะ ไฮไลท์ อ่ะ ฮะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มขึ้นแล้วนะ นี่ครับ เริ่มขึ้น อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้เงาเนี่ยช่วยได้ไหม เงาช่วยให้หน้าสว่างขึ้นมาได้ เออ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นป่ะ เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ความอบอุ่นนี่ก็จะเอาแบบบรรยากาศนะ ผมเอาเท่าเดิมแล้วกัน นี่ เห็นป่ะ ก็ดีขึ้นเห็นไหมครับ ดีขึ้น ดีขึ้น ผมขอถูกไปก่อนนะเอาอะไรอีกดีนะครับ ก็ถ้ากรณีแบบนี้ผมว่าน่าจะเอาแบบปรับเฉพาะส่วนนะครับ ผมไปที่เครื่องมือ แล้วก็เฉพาะส่วนอยู่ไหนนะ อ่า เดี๋ยวนะครับ หาก่อน อ่า เจอแล้วปรับเฉพาะส่วนนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็อาจจะซูมหน่อย ซูมหน่อย แล้วก็แตะที่หน้าแม่ปุ๊บ แล้วก็บวกด้านล่างครับ เอาสองจุดแตะที่หน้าน้องอีกทีหนึ่ง อ่า ทีนี้เราก็ค่อยๆปรับ อ่ะ เราสามารถใช้มือนะครับ แตะรอบนอกเพื่อหดไอ้วงกลมมานะครับ นี่ ให้โดนทีละคนแล้วกัน อ่ะ เราจะปรับแค่ช่วงคอหน้ากับคอแบบนี้นะครับ อย่างนี้ เราก็ค่อยปรับปึ๊บ อ่ะ มายังอ่ะ แตะทีนึงแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เนี่ย ถ้ามันจุดสีฟ้าฟ้าน้ำเงินเนี่ยคือเรากำลังเลือกมันอยู่นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ เอ่อ นี่นี่เดี๋ยวขอแตะอีกที จึ๊บ แตะทีนึงก่อน แล้วก็เลื่อนลงมา เห็นปะ ความสว่าง คอนทราสต์ ความอิ่มนะครับ โครงสร้างนะครับ เราเอาความสว่างแล้วกัน ปรับไป ปรับไป อ่ะ ลองดู ลองดูซิว่าสว่างขึ้นไหมนะครับ อ่ะ เราแตะที่น้อง ปึ๊บ สว่างเหมือนกัน ปึ๊บ ขึ้นมาหน่อย แล้วก็หดนี้มานิดนึง อ่า ให้เขาสว่างแค่หน้า อ่ะ ผมก็จะกดถูกนะครับ เพื่อนๆต้องซูมก่อนนะ ไม่งั้นมันจะบังหน้า มันคือข้อเสีย มันจะไม่เห็นหน้า นี่เห็นไหม สว่างกันแล้วครับ ดู before ปึ๊บ after เห็นไหมฮะ ก็ดีขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้น ก็ดีขึ้น ผมขอปรับเฉพาะส่วนอีกที ปรับ เอ่อ ที่ใบหน้าของพระพุทธรูปหน่อยนะ ว่าได้หรือเปล่า อยากให้สดหน่อย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า อิ่มตัวหน่อย อ่า โอเค ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ นี่ เป็นไง ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ก็ปรับอีกที ปรับโดยรวมนะครับ ปรับองค์รวมไปที่ นี่นี่ เหมือนเดิม ปรับทีนี้ปรับองค์รวมหน่อย อ่า ปรับองค์รวมหน่อย ก็โอเคครับ ระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้น แต่ก็ช่วยได้เบอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าพอถ่ายมามันมืดมากๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เซฟได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกทริคหนึ่งรวมไปเลยแล้วกัน ก็คือเดี๋ยวทำท้องฟ้านะครับ ถ้าเป็นท้องฟ้าเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเซฟก่อน อ่ะ ส่งออกก่อน แล้วก็ใช้บันทึกธรรมดาตรงนี้ปุ๊บ อ่า ถ้าเป็นท้องฟ้านะครับ ถ้าเป็นท้องฟ้าเนี่ย ผมไปที่ เอ่อ แอปอันนี้ก็ได้ครับ เขาเรียกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิด อ่า เขาชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ แอปตัวนี้ครับ นี่เลย นี่นี่ Light Leap นะครับ L I G H T L E A P นะครับ เพื่อนๆซูมดูนะ กดเข้าไป รอแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้จะถามว่าจ่ายตังค์ปะ เราไม่เอาครับ เราขอเล่นฟรีก็ปิดนะครับ อ่า ทีนี้ก็เลือกรูปที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมหารูปเมื่อกี้เซฟให้ผมป่ะ อันนี้ มาแล้วครับ โหมดท้องฟ้า เพื่อนๆดูด้านล่าง สกายปุ๊บ ทีนี้ก็เลือกเฉดเป็น blue นะครับ blue อันที่มีดาวเนี่ยคือเสียตังค์นะครับ อันที่ไม่มีดาวเนี่ยคือฟรี มีฟรีอยู่ สองสามอันนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เห็นไหม พอมีท้องฟ้าแล้วดูแบบ น่าเลื่อมใสฮะ เออ อันนี้ละกันนะครับ ทีนี้แตะเข้าไปตรงนี้ทีนึง จึ๊ก ก็สามารถปรับได้ ปรับเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ย สามารถปรับค่าเพิ่มเติมได้ เพื่อนๆก็ลองปรับดู ลองปรับดู เออ อันนี้ก็ได้ เออ ปรับดู เออ ต้องลองปรับดูนะครับ ปึ๊บ โอ้โห อย่างเท่ไปเลย อ่ะ อ่ะ อย่าให้มันเข้มมากเดี๋ยวมันจะโดด อ่ะ นี่ ลด opacity หน่อยให้มันแบบ เออ มีฟ้า จะได้ไม่โดดเกินไป เห็นไหม ได้แล้ว กดถูกด้านล่าง ทีนี้ก็ อาจจะต้องไปแต่งแบบ พวก เอ่อ ฟิลเตอร์ไหม ฟิลเตอร์ ลองหาของ ของฟรีมีไหม อันนี้ฟรี แหม เป็นสีเขียวครับ ชอบ อมเขียวนิดๆ อ่า ได้ โอเค เซฟเลย เซฟเลย Export ทึก ก็ได้แล้วครับเพื่อนๆ ไปดูรูปกัน นี่เลย มาแล้วรูปครับ ถ้าเทียบกับ before แล้วเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค ไม่ ไม่แย่แล้วก็แต่งค่อนข้างดีเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาลองมาดูได้ ลองหัดทำได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะ ผมมีลิงก์ Affiliate ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์นะครับ เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ ผมก็จะแปะพวกคูปองนะครับ ส่วนลด Shopee Lazada แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมทำ Affiliate กับเขาก็คือ Asset Trade นะครับ ก็จะเป็นซื้อของออนไลน์เหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกสมัครบัตรเครดิตนะครับ สินค้า มือถือซื้อโทรศัพท์ประกันรถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย เข้าไปสั่งของซื้อของนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ